No hard feelings, guys,
ไม่ต้องคิดมากนะพวก
this is my game.
แต่นี่มันงานของฉัน
Trust me, Nero.
เชื่อฉันสินีโร
This one's gonna be a little too much
ไอหมอนี่มันเกินมือนายไปหน่อย ก็สวัสดีท่านด้วยนะครับ กลับมากันในเกม Devil May Cry ภาคที่ห้า Chapter ที่ สิบหก แล้วนะครับ จาก part ที่แล้วนี่เนโรก็ซัดบอสเป็นมอสไอมอสอะไรวะ บอสมันฟัดไปนะครับ แล้วก็เดินกำลังกำลังเอ่อพาวีไปหายูริเซนนะครับ โอเค ตอนนี้คือระยะเวลาเดียวกันก็คือเป็นเส้นทางของดันเต้ว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ไป ลุยครับ <coughs> ไป ลงหลุมครับ
All right. This is the real deal.
เอาละ นี่แหละของจริง
Full speed ahead.
แล้วผมไม่ได้เก็บ Devil Trigger เลยครับ ปล่อยบลือๆเมื่อกี้ผ่านไปตั้งหลายอัน อ่า มันต้องมีเรื่องตลอดสินะ ต่อยไม่โดน โอ้โห ไอไอตัวสวีตัวนี้แม่งแพรี่ยับเลยวะโอเค มาใหม่ มาดิ มาดิ เอา เอาไป โอ้โห แม่งแพรี่อีกแล้วโอ้โห เกือบโดน อื้อหือมันยังจะฟันเราโดนอีกเนาะ จบ เฮ้ย เกลียดโตโร่สุดๆ จริงๆโตโร่ต้องใช้พวกหมัดไม่ก็รถนะครับ แต่เมื่อกี้มันมีไอตัวที่ parry อยู่ คอย parry อยู่ โคตรรำคาญเลยครับ ไปครับ เดินลงไป โอเค ลงไป ตัวอะไร จบ เอ่อ เหมือนเราต้องไปทางนู้นปะ ทางลัดเหมือนกันแหละมั้ง ผมว่า ถ้าไปข้างล่างน่าจะเสียเวลา ทางนี้จะ น่าจะแบบ อะไรเร็วกว่าไหม หรือผมคิดไปเอง เหมือนกันเลย โอ้ย เคสองตัวเลยเหรอ ต่อยมันยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆอูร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 าอูรา ไม่โคตรรัวหมัดเนี่ย มันชอบชิบหายเลย เล่นบ่อยมากกว่า Rebellion อีก หมัดน่าจะไหวป่าวะ โอ้โหแม่งทันอยู่ดีเว้ย โอเคลงไปครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีวะ เมื่อกี้ก็ไม่ถึงด้วย ไหน ตัวอะไรอีก จะวาร์ปไปวาร์ปมาทำไมวะ มันน่ารำคาญนะ เออกว่าจะจบ ว้าไปว้ามาอยู่นั่นแหละมึงเนี่ย โอเค ลงรูนี้ต่อครับ แหม่ Nobody โอ้ Nobody หลายตัวเลย ต้องจัดการมันก่อน ไอตัวนี้มันตีแรงไอ Nobody เนี่ย เออ พุ่งไปเรื่อยๆ มันก็ตายครับ ถ้าพุ่งแม่งแรง โอเค ไปต่อครับ ลงไปข้างล่างต่อ ตามทางเลยฮะ
Onward and downward.
ไปข้างล่าง ไปข้างหน้า แล้วลงข้างล่าง ต้องทำตัวให้ชินสินะ โอ้โห แม่งลงมาลึกมาก ยังไงสิ ทำไมเป็นหิมะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้คำตอบเร็วๆนี้แหละ เซอร์เบรัส ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ คิงเซอร์เบรัส ผู้เฝ้าประตูนรก มีเพียงราชาแห่งนรก แห่งโลกปีศาจเท่านั้นที่จะผ่านประตูนี้ไปได้ เจ้าไม่มีสิทธิ์
Oh, oh, easy there, fella.
เย็นก่อนไอ้หนู เฮ้ย
I remember stinky little pooch just like you.
ฉันจำ ลูกหมาตัวเหม็นที่เหมือนแกได้ เจ้าลบหลู่ข้า ไอ้สิ่งมีชีวิตเหม็นเน่า
Looks like your master's got you on a pretty short leash.
เจ้าของแกทำโซ่ล่ามสั้นไปหน่อย นะ
Come on, little puppy.
มานี่มา เจ้าหมาน้อย
I'll take you out for a walk. Come on, let's go.
เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นเองมาเร็ว มาเร็วสิ <laughs> เจ้าอาจจะเคยสู้กับเผ่าพันธุ์ข้าในอดีต แต่ข้าคือราชาของเผ่าเซอร์เบรัส พวกมันอ่อนแอ แต่พวกข้าจะดื่มกินเลือดของ ดื่มกินเนื้อเลือดเนื้อของเจ้า และเคี้ยวไปถึงกระดูก
So,
งั้น
you're the strongest in the litter.
แกก็อย่าสุดในฝูงแล้วสินะ
Looks like we're gonna need a bigger leash.
ต้องหาปลอกคอให้ใหม่แล้วสิ เข้ามา นันเต้มันติดกวนตีนะฮะ เราปีศาจทุกตัวไม่สนอะไรทั้งนั้น โอ้บอย เหมือนแกจะเก่งกว่าตัวอื่นในเผ่าพันธุ์พวกแกนิดหน่อยนะ ร่างกายของเจ้าจะหนาวจนตาย โอ้แล้วตัวแข็งทำไงอะ งั้นข้าจะทำให้เจ้าหนาวเย็นไปถึงวิญญาณ แยบเข้าไปครับ เอาหมัดนี้ย้ำหน้าไปเรื่อยๆครับ งุนงิดแล้ว โอเค
You again?
แกอีกแล้วเหรอให้ใส่ ให้ตายสิใจเย็นหน่อย เปลวไฟของข้าจะแผดเผาเจ้าไปถึงให้เจ้าเป็นจุนยังไงก็ไม่รอด น่าจะเล่นสาย trigger น่าจะเร็วกว่าครับ เปลวไฟจงแผดเผาเจ้า เอาแล้ววันนี้ปล่อยสายฟ้า
This fight's a real shocker. You holding up okay there, pup?
ร่างกายของเจ้าจะหนาวจนตาย ถอยถอยถอย เจ้า โอ โอ้มันจะมันจะไอ้นี่แล้วมันจะเผาอีกแล้ว กระทั่งเบลเลียน ยากระจอกหักอะไรวะอ่านไม่ทัน เรียบร้อยมันอันนี้ละ โอ้ ผ่านไปเรื่อยๆครับใกล้ตายละ โอเคมันร่วง นี่ปืนยิงนัดสุดท้าย จบ ได้พลังใหม่แล้วครับดันเต้ และพลังนั้นก็คือกระบองสามท่อนนั่นเอง ได้เวลาโชว์เทพแล้วตามสไตล์ดันเต้ เปลี่ยนไปสามธาตุอะโคตรเท่อะ เนี่ยเฮียแกจะเท่ตลอดเลยไงเนี่ย
Guess I'm the first one here.
เหมือนฉันจะมาถึงคนแรกนะสิ
I like that.
ต้องงี้สิ แรงเอส ก็จบกันไปสำหรับ chapter ที่สิบหกนะครับ เออหมาน้ำลายยืด <laughs> ดันเต้ ก็จบกันไปสำหรับ chapter นี้นะครับ เจอกันใหม่ chapter หน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ